สวัสดีค่ะ พบกับคลิปแรกของเสื้อ crop Spidypine นะคะ สำหรับแพทเทิร์นนะคะ บูจะลงไว้ให้ในเพจ MissDaisy Handicraft นะคะ ต้นฉบับจะเป็น เหมือน doily บูลงไว้ให้แล้ว ส่วนคลิปที่บูทำบูจะ ถักให้ดู เอาเป็นว่า เกือบทุกแถวนะคะ อาจจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแถวไหนที่มีการถักซ้ำ บูก็จะจะข้ามไป แต่บูจะอธิบายให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านก็ดู ควบคู่ไปกับแพทเทิร์นต้นฉบับนะคะ เรามาดูเรื่องอุปกรณ์กันค่ะ ตอนนี้ที่บูถักบูจะใช้ด้ายอยู่สองขนาดนะคะ สีเขียวนี้นะคะจะเป็น อะคริลิก กรอไล่สีห้าเส้นค่ะ ซึ่งบูจะใช้ควบคู่กับเข็มขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลนะคะ ส่วนสีขาวนี้จะเป็นด้ายของบูเองค่ะ เป็นฝ้าย ฝ้ายสามเส้น บวกกับเรยอนสองเส้นนะคะ เป็นห้าเส้น ซึ่งจะได้ บูคิดว่าตรงนี้น่าจะเท่ากับ เบอร์ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเส้นอ้วนเลยแหละ ส่วน ส่วนอะคริลิกห้าเส้นนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดค่ะ เส้น เส้นใหญ่นี้นะคะ บูใช้กับเข็มประมาณสองมิลค่ะ อันนี้บูไม่แน่ใจว่าสองมิลหรือเปล่า บูพยายามค้นหาเข็มที่มีไซส์ใหญ่ที่ตัวเองมีอยู่นะคะ มันเขียนว่าสอง แต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นเบอร์สอง เพราะว่า หัวใหญ่กว่า กว่าเยอะเชียว เรามาดูขนาดกันค่ะ ตอนนี้บูถักไปได้สิบเอ็ดแถวนะคะ ขนาดก็จะต่างกันอยู่พอประมาณเลย ทีนี้ ได้ ขนาดไหนเบอร์อะไรเข็มอะไร ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยสำหรับการสักถักเสื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อแบบครอปแบบหลวมๆเลย ใส่โคร่งๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ที่บ้านมีด้ายอะไร ขนาดไหน หยิบมาถักได้เลย ถ้าเราชอบสี สีที่ชอบ รู้สึกว่าด้ายตัวนี้ใส่ แล้วสบาย หยิบมาถักได้หมดเลยค่ะ แม้ว่าจะใช้เป็นเอ่อไหมพรม โฟร์พลาย หรืออะไรก็ตาม เอามาถักได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกขนาดเข็มที่ เหมาะสมกับด้ายที่เรามีค่ะ เพราะว่า เอ่อเสื้อจะถักวนออกไปเป็นดอยลี่นะคะ เป็นวงกลม พอเราจบ จบจากแพทดอยลี่แล้วเราก็จะถัก ถักลายออกไปให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถักวนออกไปซ้ำๆๆๆได้จนถึงขนาดที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น ถ้า ด้ายเส้นเล็ก เราก็อาจจะต้องถัก ลายที่ต่อออกไปเนี่ยเยอะ ส่วนด้ายเส้นใหญ่ เราก็ถักออกไปน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่าด้ายเส้นใหญ่ก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น ด้ายเส้นเล็กก็ได้ขนาดเล็กกว่า แค่นั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้น เรื่องของด้ายนี่เลือกตามที่ชอบได้เลย ส่วนอุปกรณ์ ประประกอบพื้นฐานนะคะ ตัว มาร์กจุดกรรไกร ตัดปลายด้ายแล้วก็เข็มเก็บปลายด้าย ซึ่งเราจะมีจุดที่ต้องเก็บปลายด้ายอยู่หลายจุดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะมีการตัดต่อแล้วก็ขึ้นงานใหม่อยู่หลายจุดนะคะ ทีนี้เรามาดู สำหรับท่านที่ อาจจะไม่ไม่คุ้นกับศัพท์ที่บูใช้นะคะ เพราะว่า บูจะใช้ทับศัพท์ สัญลักษณ์การถักเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่างอย่าง double crochet ก็จะคือพอหนึ่งคอ หรือพันพันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนาะ พอสองคอบูใช้เป็น triple crochet ก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง single crochet คือ คอทอควักธรรมดา แล้วก็ slip stitch นะคะ ก็คือลอหอ ลดห่วงนะคะ เดี๋ยวบุขออธิบายภาพรวมการถักเสื้อนิดนึงนะคะ ลาย แพทเทิร์นพื้นฐานเนี้ยนะคะ จะเป็นลายนี้ที่บูจะลงไว้ให้ ซึ่ง บูจะมีการปรับ บางจุดอยู่เหมือนกันนะคะ จากลายต้นฉบับนี้ เสร็จแล้ว โดยเราจะถัก ถักลายตามที่มีนี้ไปจนเสร็จ งานจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พอจบลายนี้เสร็จแล้ว จากนั้นไปจะเป็นงานที่บูคิดคิดเองนะคะ บูคิดเพิ่มมาเพื่อให้ได้เป็นเสื้อ ก็คือจะออกมาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้สีเขียวนี้นะคะ ในกรอบสีเขียวตรงนี้ จะเป็นลาย ที่บูลงให้นะคะ คือลายที่บูได้มาจาก อินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วน รอบกรอบรอบนอกนี้จะเป็นงานที่บูคิดขึ้นมาเองค่ะ โดยที่ พอเราถัก สี่เหลี่ยมนี้เสร็จนะคะ เราจะไม่ตัดไม่ตัดด้าย เราจะมาต่อตรงนี้ค่ะ ถักด้านข้างออกไป ถักด้านข้างออกไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราแบ่งครึ่งงานนี้ แล้ววัดออกไป ก็ให้ได้เท่ากับ รอบอกหารสองนะคะ พอเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็ ตัดด้าย ตัดด้ายออกไป จากนั้นเราก็มาถักด้านนี้ต่อค่ะ มาถักด้านนี้ต่อออกไปนะคะ ถักออกไป เราก็จะได้ขนาดเสื้อที่ต้องการ เมื่อจบ ส่วนที่ หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สามแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาขึ้นงานส่วนที่สี่ค่ะ โดยจะต่อขึ้นไปข้างบนนี้ ต่อขึ้นไป ด้านหน้าด้านหลังนี้จะทำเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า ส่วนด้านหลังสังเกตดูนะคะ ตรงนี้คือด้านหลังเนาะ ด้านหลังเราจะเราจะต่อขึ้นไปเยอะกว่า เพื่อที่จะทำให้คอตื้นนะคะ ส่วนด้านหน้าเราจะต่อขึ้นไป น้อยกว่านะคะ เรามาดูด้านหน้าก่อน อพอต่อขึ้นไปแบบนี้เสร็จแล้วเราจะเริ่มลดคอนะคะ มันจะมีด้านหนึ่งที่เราจะถักต่อต่อได้โดยที่ยังไม่ต้องตัดงานนะคะ ก็คือ ก็ถักต่อมา แล้วก็มาหัก มาหักตรงนี้นะคะ ถักขึ้นไป นี่นะคะ ก็จะได้ ไหล่ซ้ายเนาะ เมื่อได้ ไหล่ซ้ายแล้วก็ตัด ตัดได้นะคะ จากนั้นค่อยมาขึ้นงานใหม่ ไหล่อีกด้านหนึ่งก็มาขึ้นงานใหม่ ขึ้นไหล่อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะได้กี่ส่วนแล้วสาม สี่ ห้า หก ทีนี้ เราจบทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ไปขึ้นงานอีกอีกชิ้นหนึ่งเลย ก็คือขึ้นด้านหลัง ท่านจะขึ้นด้านหน้าหรือด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ สามารถแล้วแต่ ด้านหลังก็ก็คือเราก็จะถัก เนี่ยค่ะ ในส่วนที่สี่นี่นี่ขึ้นไปสูงกว่า ด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ห้าที่หกก็ก็จะ ก็จะสั้นหน่อยนะคะ แบบนี้ แต่วิธีการถักต่างๆนานาเดี๋ยวมันจะมีอยู่ในคลิปถัดๆไปอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราถักชิ้น หน้าเสร็จมาถักชิ้นชิ้น ชิ้นที่สองนะคะ เมื่อเราเชื่อม บาร์เชื่อมด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยจะมา มาถักแขนนะคะ แขนเราก็จะถักวน ถักแขนวนนะคะ จากนั้นค่อยมาเก็บ ชายด้านล่างถักวนเหมือนกันค่ะ งานภาพรวมการการสร้างเสื้อหนึ่งตัวก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาเริ่มงานกันใน ในคลิปที่สองค่ะ